ก็คือให้พระตรวจสุขภาพก่อนทีนี้
ที่อินเรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกท่านนะตั้งใจเคารพพระรัตนตรัยนะ
โมตัสสะภะคะวะ
สาวกสังโฆ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ นิสิกขาปะทังสมาธิยามิ สีเลนะนิพพุติงยันติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ติโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเม ติโมชยันตุปาเปตินะสุวันติโหตุสัพพทานะเมมาเอตามังคณาวาเกนะติวาโร ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิโกเตนะเทนะพุทธเกนะธัมมังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทัสสะ เกตาภะพุทธานังอาคาปัตโตภะโมทติสุนา จตุเยตังธรรม
โอเชมา อิมานิมะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ
กระเถิบมาหน่อยดิจ๊ะ กระเถิบมาหน่อยดิจ๊ะ
ประนมมือด้วย ประนมมือด้วยนะจ๊ะ ประนมมือด้วย
อาจิรังวัตยังกายโย ปัตวิงอธิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโน นิรัต ทังวะกะลิงคลังสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาวินาศสันตุอ้าว เนี่ยเขียนนี่ด้วยเขียนนี่ด้วย ได้เนี่ย นี่เถาหนึ่งนี่เถาหนึ่ง
ปกติก็จะโดนกระเป๋าโลดไปครับโลดสำราญ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิ วันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง สุขิโตวิรุณโห พุทธัสสะ
ขอเชิญทุกท่านนะตั้งใจกราบพระพร้อมกันนะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง สาธุ สาธุ ร่วมมือทุกคนนะ
เรียบร้อยเลยครับตั้งนะ พอมองก็โอเค โอเค ครับ มอยพ่อมอบเลยครับ มอบเลยครับมอบเลย นี่ไง